อะไรเนี่ยชื่ออะไร
ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ
โอ้ยวันนี้ โอ้ยวันนี้
เมื่อกี้
ครับผม
สุดยอดเลย
พี่ฤทธิ์ให้มาเท่าไหร่
ให้มา20,000ครับผม
อ่า
รัสเซีย ยังไม่ได้ไปคุยเฉย
ก็ ดูครับผม
เป็นไงบ้างเกมวันนี้เกมวันนี้
ก็
เสียคุยว่าอะไรเมื่อกี้
เป็นไงบ้าง
นะครับ
เสียแกคุยว่าอะไร
เรียกว่าปลายเดือนต่อยต่อครับผม
ปลายเดือนนี้ต่อยต่อ
ครับผมซ้อม
เอ้า
ประมาณช่วงปลายเดือนวันไหนก็แล้วแต่แล้วกันนะ
ต่อ น่าจะ ครับผม
จะให้ต่อยใครอ่ะ
ยังไม่รู้ครับผมแกว่า121 122
เอ้าแสดงว่าไม่ได้ไปเที่ยวแล้วดิ
ไม่ครับผมก็
กลับไปก็เก็บตัว
ครับครับผม
ซ้อมต่อเลย
ครับ
ก็โอเคนะ
ครับผมซ้อมอยู่ขอนแก่นนะพอหลักบุญครับไฟนี้
โอ้พอหลักบุญ
แต่ยังไม่รู้ว่าเจอใคร
โอ้ อะไรนะครับ
ยังไม่รู้ว่าเจอใครที่เสีย
ใช่ครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่
121 22 23ได้ครับ
เสี่ยน้องบอกกันนะ
ครับผม
มีพิกัด3 21 22 23
ครับผม
อ๋อเหรอ
เคยแพ้หนึ่งมาอยากเจอหนึ่งไหม
ก็ได้ครับผมพร้อมนะครับตอนนี้ครับ
เคยแพ้ฟ้าประธานมาด้วยอยากเจอฟ้าประธานไหม
ได้ทุกตัวครับผมอยากเจอฟ้าประทานมากกว่า
โอ้โห
อยากเจอฟ้าประธาน
เหรอ
ครับผม
มากกว่า
ครับ
พิกัดเท่าไหร่ถ้าอยากเจอพระประธาน
122 23ได้หมดครับ
เคยเจอกันมาแล้วเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับผม วันนั้น ซ้อมน้อยครับผมแล้วก็พลาดโดนศอกแกครับผม
ตอนนี้คือซ้อมพอหลักบุญตลอดเลยไหม
ครับผมก็ซ้อมพอหลักบุญครับไฟต์นี้ซ้อมนานครับผมเดือนกว่าครับ
ไฟหน้าก็พอหลักบุญคู่ปั้มเยอะกว่าเนาะ
ครับผม ครับผมปั้มกับพี่ปฏิหารย์พวก พี่ในค่ายเยอะแยะครับผม
อยู่สอทอนิกรปั้มกับพ่อไม่ค่อยได้แรง
ครับผมก็ซ้อมที่บ้านก็แตกต่างครับผมเตะเป้า8 ยก 9 ยกครับผม
เออครับวันนี้เราเกมมาชกมันยังไงวันนี้
ก็ยากนิดนึงครับผมว่าน้องเขาหน้าเสือแข็งมากครับ
เพราะอะไร อ่ะ อ๋อก็คือเรารู้อยู่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเราไปได้อีท่าไหนเอาเรามาชนะนี่
ก็ได้ยกสี่ครับผมก้าวแทงซ้ายครับผม
ยกสี่ได้เข่าแทงซ้ายแล้วสามยกแรกล่ะ
แทงซ้ายครับใช่ครับผม ตอนยกแรกก็เหนื่อยครับผมน้องเขาใหญ่ครับ
อืม สามยกแรกเนี่ยก็ยังดูแบบยังเข้าไม่ติดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอยกสี่มานี่เริ่ม
ใช่ครับผม ครับผมก็เริ่มถึงตัวครับผมล็อก
โอ้โอ้หมดยกสี่สบายใจแล้ว
ได้ก็ สบายใจครับผมก็ยกห้าออกมาคุมนี่น่าจะเก๋ากว่านิดหน่อยครับ
พอใจไหมพอใจเกมมาชกวันนี้ไหม
ก็พอใจครับผม
พอใจนะ
ครับผม
ปกติเนี่ยชกมวยแต่ละครั้งเนี่ยพี่สังเกตไม่เห็นผมทองเลยวันนี้เราย้อมผมทองมาเพราะยังไงอะไรยังไงเอาเรื่องเอาชัยหรือไง
ครับ ว่า สงกรานต์ <laughs> ผมยังไม่ยอมกลับครับ
อ๋อ สงกรานต์ยังไม่ได้สระหัวสระผมออกเลยเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้ยอมกลับครับผม
<laughs> ก็ทีนี้ก็น่าจะเอาเรื่องเอาชัยเนาะ
ครับผม
บอกแฟนคลับบอกพี่น้องติดตามหน่อยน้องเอา
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณลุงมิตรนคร ขอบคุณไอ้พ่อวุฒิพ่อหลักบุญครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณครอบครัวครับ ขอบคุณพี่น้องชาวพ่อหลักบุญทุกคนนะครับ ผมวันนี้ทำได้แล้วครับ
อ่า
ผม
ครับอายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุ 18 ปีครับ
โอ้ยอายุน้อยด้วยนะคุณพ่อวันนี้นี่มีกังวลอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ไม่กังวลครับ เพราะว่าซ้อมดีครับ
อ๋อเป็นเดือนเลย
ก็ซ้อมดีเพราะว่าไม่สะดุดครับ
โอ
สงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวครับ
้
แต่เอารูปที่ไปกินข้าวมาลงอะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อมีจุดไหนที่ลูกต้องปรับปรุงแก้ไขไหมไฟนี้
การป้องกันตัวแค่นั้นแหละครับ
ป้องกันตัวจิตใจเป็นไงบ้างอะจิตใจกลับมายัง
ครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
เพราะว่า บังคับซ้อมหรือต้องซ้อมอยู่ในระเบียบวินัยครับ
อ๋อ
ไม่ให้นอกลู่ทางครับ
ครับผม
ก็มีความตั้งใจด้วยก็มีความตั้งใจดีด้วยครับเป็นคน
เขาต้องเคี่ยวหน่อย
ครับผม
ขยันด้วย
เอาละครับอนาคตมองไงฮะ
ก็ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วแต่ผู้สร้างครับจะเป็นไปยังไงครับ
เอาละครับผมอ่ะ
มีอาชีพนะครับไฟต์นี้
ก็ไฟต์นี้ก็น่าจะเป็น50,000-60,000ครับ
50,000-60,000
5-6 หมื่นโอเคครึ่งแสนเนาะ
ครับผม
เอาละครับยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย
ครับ